ป้า แว่นหนูก็ไม่ได้เอาลงมาแว่นน่ะเหมือนคน ลืม เอา ใช่ เอาเป็นว่าเอาตัวเองลงมาก่อนอันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตามหาน้องก่อนยังหาน้องไม่เจอ เหลือสองคน
กว่าจะขึ้นตึกได้เพียงตรงนั้น
คนเป็นพันเลยนะคะ
แล้วอยู่กับอีฟใช่ไหม
ไม่ที่บ้านแผ่น
ไปนั่งกันทางร่มไป
ลงมาแล้ว นี่ไงพี่พบนี่ไง
อ๋อที่อื่นเขาก็เป็นหมดเลย
พี่แบงค์อยู่คอนโดปะ
ไม่ได้อยู่ จริงๆใช่ไหม
ทำไมทุกคนทำแต่ตัววะไม่ดูดิ
ชุลมุนวุ่นวายมาก
ถ้าอยู่ใน เอ็ม อาร์ ที
เอ้าก็มันเขียนว่าตึกอ่ะ สวิตเหรอคนที่บ้าน
โยกเลยแม่ เด็กๆใครไปอ่ะ